เสร็จสิ้นภารกิจผู้นำข้อสอบบาลีสนามหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนกลับถือโอกาสทัศนศึกษาก่อน ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระวิทูลวชิรโมลี อุปถัมภ์ค่าใช้จ่ายทัศนศึกษา เพื่อเที่ยวชมเมืองมุกดาหารและเมืองนครพนมที่สำคัญ เก้า แห่ง สถานที่แรกไร่ชั้นทองฟาร์มแห่งนี้เป็นสวนสัตว์เหมาะแก่เด็กนักเรียนมาทัศนศึกษามีสัตว์เกือบทุกสายพันธุ์หาชมยาก สถานที่สองเกี่ยวกับรวมยอดแลนด์มาร์คสำคัญทั่วทวีป สถานที่สามคาเฟ่เกาหลีสำหรับสายทำงานก็สามารถที่จะมานั่งเพลินๆทำงานได้ ระหว่างเดินทางก็ได้เห็นบรรยากาศสองข้างทางที่เป็นธรรมชาติแบบชาวนาก่อนเข้าสู่เมืองนครพนมก็ได้แวะฉันภัตตาหารเพลที่ริมแม่น้ำโขงเข้าสู่วัดพระธาตุพนมตั้งจิตเลื่อมใสก่อนกราบสักการะองค์พระธาตุพนมแวะมานครพนมทุกทีก็ต้องแวะมากราบสักการะทุกครั้งสถานที่ห้าพระธาตุมรุกขนครสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ลักษณะคล้ายพระธาตุพนมแต่เล็กกว่าลักษณะอิฐหินปูฐานกว้างด้านละยี่สิบเมตรพระธาตุสูงห้าสิบเมตร สถานที่หกวัดมหาธาตุเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างเมืองนครพนมได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นวัดที่มีประวัติน่าสนใจมากมายสถานที่ที่เจ็ดลานพญาศรีสัตตนคราชเป็นหนึ่งในสถานที่แลนด์มาร์คที่สำคัญของชาวนครพนมตั้งอยู่ขนานกับแม่น้ำโขงสถานที่ที่แปด แวะชั้นน้ำคาเฟ่สุเทพแห่งนครพนมตั้งอยู่อำเภอเมืองนครพนมบรรยากาศที่นี่ดีมากเปิดบริการทุกวันและสถานที่สุดท้ายสถานที่ที่เก้าเป็นวัดพระธาตุเวินป่าอยู่ที่ท่าอุเทนริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมช่วงฤดูกาลนี้เหมาะแก่การเดินทางมาเที่ยวชมเป็นช่วงแล้งน้ำลดมองเห็นหินกลางน้ำน้ำโขงก็สวยมากและที่สำคัญมีรอยพระพุทธบาทเวินปลาเป็นรอยพระพุทธบาทหนึ่งเดียวในโลกที่พระพุทธเจ้าประทับรอยพระบาทบนโขดหินกลางแม่น้ำและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยลาวให้ความเคารพนับถือมาตั้งแต่ยุคโบราณรอยพระบาทนี้มีบันทึกไว้ในตำนานพระอุลังคธาตุกล่าวถึงพระบาทเวินปลาตัวหนึ่งที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้แปลงกายนิมนต์พระพุทธองค์ลงไปแสดงธรรมใต้บาดาลแล้วจึงร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนพระพุทธองค์ไว้เพื่อกราบสักการะบูชาอายุของรอยพระบาทว่ากันว่ายาวนานถึง สองพัน ปีปัจจุบันนี้มีพุทธศาสนิกชนทั่วไปเดินทางมากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลจึงเก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านทั้งหลายได้เห็นและได้ร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมเพรียงกันจากนั้นช่วงเย็นก็ได้เดินทางถึงสนามบินนครพนมเพื่อเช็คอินรอเวลาเดินทางต้องขอขอบคุณน้ำใจน้องมหาน้องสามเณรและคนขับรถที่ได้พาเที่ยวชมและถือของมาส่งถึงสนามบินและกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งพระเถรานุเถระคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารที่ได้อำนวยความสะดวกทุกอย่างทำให้ภารกิจเปิดข้อสอบประจำปีนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทางคณะได้ปฏิบัติขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้ขอให้นักเรียนที่สอบบาลีทุกรูปจงโชคดีและขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ทุกๆท่าน กราบขอบพระคุณในความเมตตาอย่างยิ่ง เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สนามสอบบาลีครั้งต่อไป ขออนุโมทนา